จะตัดแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> อาสองตายายตัดมะละกอกันแล้วนะจ๊ะ คือเขาอายุนะอายุเยอะแล้ว ต้นมะละกอกินได้นะ หลายๆคนน่าจะรู้ เดี๋ยวจะช่วยป้าดึงให้มาล้มทางนี้ เพราะว่าถ้าล้มทางนู้นกลัวเดี๋ยวมันจะไปทับ ต้นมะนงมะนาวแป้น ดอกพิเศษ อืม โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะ ช่วยดึง ช่วยป๊าป๊าดึง อ่าป๊าป๊าดึง ดึง
มันก็จะล้มแล้ว
เออ ดึง ดึง ล้มเลย นี่แหละ ดึงเลย เออ นี่นะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว ป๊าป๊าถอนให้หน่อย ถอนตังหน่อย ตัดหน่อย ตัด เลย ต้นมะละกอกินได้นะ หลายคนยังไม่รู้นะจ๊ะ เช้าเช้าสองตายายก็จะมีงานอยู่อย่างนี้แหละ ทำสวนนู่นนี่นี่นั่นตัดแต่งต้นมงต้นไม้ ปลูกผักสวนครัวผสมดินปลูก ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น ทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนกว่าจะแก่เฒ่าชราจนไม่มีเรี่ยวมีแรงนั่นแหละ <coughs> ร้องเพลงอะไรดีนะ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา เดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยวซ้อม ท่าน ทิ้งงานผลงานเพลงเพราะๆพวกเราไว้ร้อง ริงระงม พรมพริ้ว มา กล่อมพฤษา แป๊บหนึ่ง ไง ให้ป๊าป๊าช่วยโอ้โหเนี่ยเราได้ป๊าป๊าเราเบาแรงไปตั้งเยอะ เห็นไหมถึงเขาจะติดผลแต่เขาก็จะไม่ ไม่โต เขาอายุเยอะแล้ว นะเนี่ย แต่เราจะเอาไอ้เนี่ยแหละเก็บไว้ไปหั่นหั่นแกงแกงรวมกับต้นต้นเขาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ โอ้ย โล่งไหมโล่งแล้วโล่งแล้ว ไอ้ดินขอบคุณป๊าป๊ามากเลยเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง ไอ้ดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นพอละเลิก งานเยอะ <laughs> ใบมะละกอ ขอบคุณนะป๊าป๊า ใบมะละกอ ที่เขา เอ่อ ออกข่าวว่าน้ำต้มมะละกอสามารถช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ก็ไปหาข้อมูล คือไปทำงานวิจัยกันให้ดีๆอย่ามา ทะเลาะกันอย่ามาเถียงกัน ว่ามันใช้ได้ลดจำนวนเซลล์มะเร็งได้จริง เท็จแค่ไหนไปทำงานวิจัยให้มันจริงๆจังๆไปเลย เข้าใจใช่ไหมอย่ามาทะเลาะกันอย่ามาเถียงกัน เอาให้มันมันจะได้เป็นประโยชน์กับประชาชน มันก็จะเป็นทางเลือกบางคนเขาบอกอะไรหมอบอกไล่กลับบ้านไปนอนตายที่บ้านนั่นไป รักษามาหายแล้วมันเร่ง เขาก็ไปลองเขายังไม่อยากตายอ่ะ ใช่เปล่าหมอให้เขากลับบ้านไปนอนรอความตายไม่ได้ โอ้โหอร่อยมากนะถ้าพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากินไม่บอกว่า ยอดอ่อนๆของมะละกอเนี่ยมันกินได้เนี่ยอร่อยด้วย เนี่ยอ่อนๆเนี่ยถ้าพี่ติ๊ดไม่บอกก็ไม่รู้ เนี่ย ยังอร่อยเลยหลายคนไม่รู้จริงๆนะ ลองกินดูสำหรับคนที่กินขมเก่งๆนะคนที่กินขมเก่งๆเขาจะรู้ อร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอายอดอ่อนไปกิน ฮ่าฮ่า นี่ ต้องขอบคุณพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจ ที่บอก เราก็เลยลองชิมดู เสร็จแล้ว มันอร่อยอ่ะสำหรับเราอ่ะใครจะว่าไม่อร่อยก็แล้วแต่เพราะบางคนเขากินขมไม่ได้ไงแต่เราชอบไงเราชอบ เรากินแบบขมๆได้ เนี่ยต้นกล้วยนะเออไม่ใช่ต้นกล้วย เอ้ยต้นมะละกอเคยเห็นคลิปเขาทำคลิปป่ะที่เขาเอาไปทำอาหารน่ะเนี่ยด้านในเนี่ยนะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูด้านใน เอาเล็บจิกอ่อนๆมันจะอ่อนๆนะเอาเล็บจิกเนี่ย เราใช้ เล็บจิกเนี่ยมันจะอ่อนๆนะด้านในเนี่ยเนี่ยเอา ปอก เราเคยทำไปแล้วนะคลิปอ่ะ เราเคยทำคลิปแกงส้มต้นมะละกอไปแล้วนะ เออ อร่อยด้วยถ้าไม่ลองไม่รู้นะอย่าเพิ่งเชื่อเรา ลองทำเองแล้วจะรู้ ว่าเขาอร่อยมาก แต่ทีนี้ เราจะมีเวลา เพราะงานบ้านเราเยอะงานสวนเราเยอะดีนะเพิ่งรีดผ้าเสร็จไป แต่สามารถ เพื่อนเราอ่ะเสริญเขาบอกว่า เอาไปดองเหมือนหน่อไม้ ก็อร่อยเอาสิเอาสิลองดูสิ พี่เสริญน่ะพี่เสริญน่ะเพื่อนเราอ่ะ เทคนิคปทุมเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปดอง เหมือนหน่อไม้เลย ดองเหมือนแบบดองหน่อไม้อ่ะ เอาลองดูลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ โล่งแล้ว ทีนี้ทำไงต่อจ๊ะ อันนั้นตัดนู่นตัดนี่ไปตัดนั่นไปสารพัดที่เราจะตัด ตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่น ได้ออกกำลังกายกันสองตายายเนี่ยแหละ วันละนิดวันละหน่อย เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะให้ ให้ต้น เอ่อ น้อยหน่า น้อยหน่าโตนะ ใบน้อยหน่าเนี่ยทุกคนบางคนก็ยังไม่รู้นะ เพื่อนใหม่ยังไม่รู้นะ มือใหม่หัดปลูกก็ยังไม่รู้นะว่า ใบ ทำน้ำหมักเนี่ย มันฆ่าแมลงนะ ให้รวมกับใบ ใบอะไร เอ่อ ขี้เหล็ก ลองทำดูแล้วจะรู้ เหายังตายหมดหัวอย่างที่บอกปลวกเปลือกก็ตายมดแมลงตายหมด มันมีสารพิษอยู่อะถ้าทำน้ำหมักเนี่ย มันก็ช่วยลดราดดินเดินแมลงต้นอ่อนตัวอ่อนอะไรเงี้ย มีใครมาแซวเราบอกว่าที่เราทำ เอ่อ เอ่อ เอากิ่งมะยมปักชำใช่ไหม ขี้โม้ <laughs> มาแซวว่าเจ๊ขี้โม้ เฮ้ย ลองตัดกิ่งมะยมไปปักชำดู กิ่งมะยมสามารถขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้ เออ พี่ติ๊ดเนี่ยตัดกิ่งมะยมปักชำมาติดดีดีอ่ะ พี่ติ๊ดเขาขายนี่ด้วยนะ พี่สุปราณีวรรณรักกากิจเขาขายต้นไม้ด้วยนะ เออ พี่ติ๊ดเขาจะเขาบอกปักชำเนี่ยติดหลายกิ่งด้วย กิ่งมะยมอ่ะ สวัสดีน้องหนวดมัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปดูน้องหนวดน้องปอนะสองตายายนี้เขาขายต้นไม้ขายพืช บอนสีไม้ด่าง พวก พืชมงคลทักไปทักหาน้องหนวด น้องหนวดฟังพี่นะน้องหนวดน้องปอ ถ้าใครถามหาอะไรบอกมีไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยไปหาให้เขา <laughs> บอกมีไว้ก่อน แล้วน้องหนวดน้องปอก็ไปหาให้เขา เท่านั้นเอง สมมติเออไม่ทราบว่ามีต้นนี้นี่นี่ไหมคะ บอกมีไว้ก่อน <laughs> ไม่ยาก อันนี้คือการ เอ่อคีปลูกค้าไว้ก่อน นี่เดี๋ยวกัน ไปดูน้องหนวดน้องหนวดน้องปอนะจ๊ะเวลาจะซื้อ ต้นมงต้นไม้ดูดูช่องพวกเราดีกว่า ซื้อที่ช่องพวกเราเนี่ย นะเดโชสุขอินเงี้ยเอ่อบ้านไร่พยอมอย่างงี้ เอ่อ ช่องหลายๆช่องอ่ะ ที่เขาขายอ่ะ เขาแจกเบอร์โทรศัพท์อย่าไปซื้อโดนอุ้ยยังโดนหลอกกันเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมหมดเนี่ยยังโดนพวกมิจฉาชีพมันหลอกไม่หยุดเลยอ่ะ คิดดูเอาแล้วกันมันยังหลอก อย่าไปซื้อเลย ไปซื้อในแพลตฟอร์มที่แนะนำเลย LazMall อ่ะ Lazada นะไปซื้อใน LazMall อ่ะ เนี่ยคืนเงินก็ได้ด้วย กลุ่มคนพวกนี้เขาก็ไม่กล้า ไอคนที่ เขามาร่วม อยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่โกงลูกค้านะจะบอกให้ เพราะ อาจจะถูกฟ้องร้อง ดำเนินคดีได้ถ้าไปโกงลูกค้า เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น สินค้าอย่าง Last More นี่ตรงปก ตรงปกเลย เออ นี่คือเราแนะนำแนะนำช่องทางให้แหละ ไม่ใช่ไอ้พวก Facebook ขอ ทักแชททักแชททักแชท ทักแชทขอเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ให้อย่างเงี้ย ขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้อันนั้นมิจฉาชีพ บอกเลยตรงนี้ใครจะว่าไงก็ช่าง คนค้าขายสุจริตเขาก็ต้องให้แจกเบอร์โทรสิ ใช่เปล่า เพื่อที่ให้ติดต่อได้ แต่ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมมันไม่ให้ เพราะถ้าแจกเบอร์โทรมันก็อย่างเบอร์โทรสามารถสืบค้นหาข้อมูลได้ ใช่ไหม เวลาเขาแจกเบอร์โทรก็ต้องโทรติดต่อทันทีนะ เพราะมันจะมีพวก หลักฐานทิ้งไว้เลย พวก base station cell site อะไรเงี้ย มันจะทิ้งหลักฐานไว้เรียบร้อยเลย ตามรอยได้ ว่าชื่อ ใครเป็นคนลงทะเบียนเบอร์นี้ เจ้าของเบอร์เป็นใครรู้หมด เพราะฉะนั้นไอ้มิจฉาชีพมันจะไม่แจกเบอร์โทรศัพท์ ถึงมันแจกมันอาจจะแจกหลอกๆ มันเอาเบอร์ของพวกมิจฉาชีพ โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด โทรกลับไปก็ไม่ติด ไอ้พวกเนี้ยชัวร์เลย ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นซื้อพวกเรา อยากได้ต้นไม้ ต้นอะไร ติดต่อที่ช่องเดโชสุอิน คุณหน่อยบ้านไร่ผู้ยอมได้ เข้าใจใช่ไหมอันนี้ตัดกิ่งปักชำได้ด้วยนะ <laughs> ของน้องหนวด อันนี้เป็น peanut butter ต้นเนยถั่ว นี่ ไอ้ต้นนี้แหละที่น้องหนวดให้มาตอนนั้นห้าหกปีแล้วต้นนี้จะบอกให้ แล้วเราก็ขยายไม่รู้จบ นี่ดูดูลำต้นเขานะจากเพาะจากเมล็ดนะ เห็นปะ peanut butter เขาจะมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง แล้วก็มีวิตามินอีสูง พวกเนี้ยกินเข้าไปมันก็จะไปเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายและเป็นได้เป็นอย่างดีนะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นแหละเพิ่งจะตัดแต่ง เราเพิ่งจะตัดแต่ง น้องหนวดไปนะนี่ ไปดูนะ ไปดูน้องหนวดน้องปอนะสอง ตายายเนี่ยน่ารัก เป็นน้องที่น่ารักของเราตลอดชีวิต เหมือนน้องบีอ่ะ น้องบี น้องบีก็เป็นน้องที่น่ารักของเราตลอดชีวิต เป็นเด็กดี ดูแลพ่อแม่ แล้วอวยพรให้น้องๆเราน้องบีถูกหวยทุกงวด <laughs> มันเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวพวกเราก็จะชีวิตสบายเองนะจ๊ะ พวกเราคือพวกเราที่อยู่ทุกวันนี้ดำเนินชีวิตที่อยู่ในกรอบของกฎหมายพอแล้ว มันก็มีความสุขแล้ว ใช่ไหมมีกินมีใช้มีคือมีกินมีใช้ ไม่เป็นหนี้เป็นสินสุขภาพร่างกายแข็งแรง เท่านี้พอแล้ว ใช่ไหม เออไม่มีหนี้มีสินน่ะ แค่นั้น สุขภาพแข็งแรง ชีวิตนี้ก็โอเคละ อันนี้เราอยากให้ทุกคนเก็บ เอ่อต้นพันธุ์สักต้นนะ อันนี้เป็นของโหระพานะจ๊ะ นี่โหระพา เมล็ดพันธุ์ปลูกเอาไว้สักหนึ่งต้นเพื่อให้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็พอเขาแก่ปุ๊บรูด รูดพวกนี้ไปโรยๆหว่านไว้ ไม่ต้องไปซื้อเป็นซอง จำเอาไว้ว่า ผลิตผลของเรา กิ่งพันธุ์ต่างๆ เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกเอง มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ แล้วก็แข็งแรงด้วย เพราะ ปลูกแบบปลอดสารนะครับท่าน เนี่ย ปลูกแบบปลอดสาร เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ ที่มันออกมาเนี่ย มันจะคือโรยหวานๆไว้ มันจะงอกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร อันนี้ยังไม่ได้เก็บ อันนี้ อันนี้เป็นเป็นมะเขือ เห็นไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมะเขือ เปราะม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจ รดน้ำแล้ว ล้มเอ็นกัน เนี่ยโรยๆหวานๆไว้เนี่ย งอกมาเยอะแยะแต่แป๊บลมเลย เมล็ดพันธุ์ของเราที่ปลูกเอง เนี่ยแบบเนี้ยที่ปลูกเองแบบเนี้ย <laughs> ปลูกเองว่าจะแข็งแรงเนี่ยโอ้ยเท่าเว้ยเท่า อุ้ยจะไปขวบแล้วเท่าแล้วอ้วน ปลูกเองอะดีที่สุด กิ่งพันธุ์เราก็สมบูรณ์ด้วย เพราะ ได้แต่น้ำหมักมันไม่มีสารเคมีใช่ไหมไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มีสารเคมีมีแต่น้ำหมักรอบบ้านเลยนู่นน้ำหมัก รอบบ้าน เราจะเป็นต้องเอาน้ำหมักไว้รอบบ้านนู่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 นก็ก็ใส่ใส่ เนี่ยเห็นปะของน้องหนวด นี่ เห็นไหม อันนี้ต้องเก็บ ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ ของน้องหนวดเนี่ยตรงเนี้ยต้องตัวเนี้ยจะต้องเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อ อันนี้ได้เมล็ดพันธุ์ละ อันนี้เดี๋ยวเอาไปผัด ไอ้ผัดกิน มีอีกหม่องหนึ่งด้านนู้นอันนี้ของน้องเอเก้าธีรเก้าเกษตรอินทรีย์น้องที่น่ารักของเราไม่มีหม่องจะปลูกอุ้ยตายแล้วแน่นนะสงสัยเนี่ยดูสิ แน่นอยู่ในนี้แล้วอ่ะ โอ้ยเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ย เอ๊ะ พอไม่ได้ดูแลก็จะมีปัญหาแล้ว เป็น ราสนิมแล้วมันนี่ เด็ดออกนะจ๊ะถ้าเกิดเห็นเป็นแบบเนี้ยเด็ดออก เอาออกให้หมด เดี๋ยวค่อยมาจัดการนะจ๊ะ นี่ก็ตัดแต่งไปพวกใบต่างๆใบตะคงตะไคร้นี่ ถ้าอยากให้เขา อวบใหญ่ของเราก็จะใช้ เออแต่กอ ต้นอวบ ก็ต้องใช้ปุ๋ย ของเรานี่ส่วนมากจะใช้ต้นกล้วย อย่างต้นกล้วยเนี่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 ย กล้วยเล็บมือนางเนี่ยอยู่ใน กระถางเดียวกัน นี่อ้อดิบต้นทูนต้นโชนแล้วแต่ใครจะเรียก โตดีไหม โตดีไม่ไม่รู้ว่าเป็นของพี่หนุ่ยหรือของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นแต่อันเนี้ยของสิริรัตน์แน่นอนเลย ต้นครูต้นครู เนี่ยช่วยลดน้ำตาลในเลือดตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย เนี่ยครูเนี่ย เด็ดเอาไปกินเนี่ยเด็ดยอดเนี้ยไปกินอร่อยอร่อยมันจะมันมัน เนี่ยสิริรัตน์ให้มาเราก็ขยายไม่รู้จบเลย อันไหนที่สิริรัตน์ให้มาแล้วมันตายไปก็ก็จะเหลือพวกนี้แหละที่ยังอยู่ เนี่ย น้องๆเราเขาให้ของให้ต้นมงต้นไม้มาเยอะแยะบางทีเราทำตายไอ้ส่วนที่เหลือเราก็ ขยายไม่รู้จบละ เก็บไว้ดูต่างหน้ากัน อันนี้ก็ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ มันก็จะแบบออกแนวเพี้ยนๆคือดอกเดิกมันอาจจะมาผสมกัน <laughs> กับมะเขือพวง มะเขือพวงที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ยมะเขือพวงตัดกิ่งปักชำติดง่ายดี ติดง่ายกว่ามะเขืออย่างอื่นอีก ตะไคร้ กะเพรา นี่ถ้าเกิด ปลูกกระเพราขาว กะเพราแดง ปลูกอยู่ใกล้ๆกัน ยังไงมันก็กลายพันธุ์ได้เพราะว่า นี่ดอก พวกดอก เหมือนกับโหระพา กับแมงลัก มันก็จะกลายพันธุ์เพราะว่า เกสรผสมกัน เนี่ย ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย มะยมมะยม ใครใครที่บอกเจ๊เจ๊ขี้โม้ขี้โม้ เขาไปเห็นในคลิปที่ตัด กิ่งมะยมปักชำ แล้วแซว นี่ไง เดี๋ยวกัน ไอ้ที่ตัด อันนี้ตัด เอ่อปักชำ ชะอมปักชำเนี่ยอย่างเงี้ย รากเดินแล้วอันไหนไม่ติดก็จะแห้ง อันไหนไม่ติดก็จะแห้งไป อันนี้เป็นกระเจี๊ยบอาเฮียเด็ดไปแล้วกระเจี๊ยบที่ตัดกิ่งปักชำหลายคนยังไม่รู้นะ อันนี้ ถ้ามีใบเขาเป็นแบบเนี้ย พวก มันก็จะเป็นโรคเราก็ต้องเด็ดใบทิ้งออกไป วิธีการดูแลมันก็ไม่ยากหรอก นี่นี่ก็ติดดีนะ ดูสิ อันนี้เราเอามาปักปักไม่ได้คิดว่ามันจะติดด้วยซ้ำพอดีอะไร ปักไปหลายกิ่งนะ อันนี้ของน้องเอนะ เอามาปักไว้ทิมทิมพอตีตัดแต่งกิ่งเอ่อมะเดื่อ มะเดื่อสายพันธุ์ญี่ปุ่นไงเราก็มาทิมทิมไว้ ติดอันนี้ก็เอามาตัดไว้ทิมแตก อันนี้ชะอมเนี่ยแตกว่ะ นี่ อันนี้ใบ เป็นแก้ว แว่นแก้วนี่เป็นอะไรที่ คนที่กินเก่งๆนะมันก็จะแตกไม่ทันนะแต่ส่วนคนที่ ไม่ค่อยได้กินนะ นี่สรรพคุณไม่ต่างกับบัวบกหรอก ไม่ได้ใส่ถุงมือ แก้ช้ำในได้คนที่ไม่ค่อยได้กินน่ะมันจะแตกเร็วมากนะ เชื่อป่ะคนที่กินพวกเนี้ยชอบกินพวกเนี้ยมันจะแตกไม่ทันน่ะ ปลูกเองกินเองอะดีแล้ว สุขภาพร่างกายมันก็ดี ร่างกายไม่สะสมสารพิษ เนี่ยแตกยอดดีนะ เท่ากับเอ่อในกระถางนี้ก็จะมีของน้องเอนะเก้าจุดเก้าเกษตรอินทรีย์น้องเอที่น่ารักของเรา เดี๋ยวเรากระถางนี้ยังไม่รู้จะปลูกอะไรเดี๋ยวเราจะต้อง เอาน้ำหมักมาใส่มารดราดเลย เอาน้ำหมักมาใส่ไว้แล้วก็หมักเลยแล้วเดี๋ยวปลูกอย่างอื่น เอาน้ำหมัก กำจัดแมลงด้วยเอามาใส่ไว้ เราจะมีน้ำหมักกำจัดแมลงใช่ไหม ก็น้ำหมักใบน้อยนา น้ำหมักใบน้อยนาไว้ดินบ้านเราจะร่วนซุย เพราะใช้น้ำหมักอย่างเดียว เนี่ยดินบ้านเราก็จะร่วนซุยแบบนี้ พี่หอยพี่หอย เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักเห็นไหมดินบ้านเราจะร่วนซุยเพราะว่าได้แต่น้ำหมัก เดี๋ยวจะปลูกปลูกอะไรอยู่ตรงนี้หม่องนี้ แต่ถ้ายังไม่ได้หมักก็เอา กิ่งต้นไม้ที่เราชอบมาปักชำได้นะ เออหาอะไรมาปักชำเดียว อึบ นี่เช้าเช้าทำสวน ทำไร่ บ้านนานุ่งถุงบาหาบกระบุงลุยนา อ่าสาวน้อยทำสวนว่าไงจ๊ะ สาวน้อยทำสวนเอามาปักปักทิมทิมไว้ด้วยอ้อยดำของสาวน้อยทำสวนเนี่ย ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เด้อ หืม เอ่อ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด เออตัดตัดแล้วไปทิมทิมไว้ดีไหมนี่ หม่อน ไปละทำงานต่อ ลงคลิปไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจยอดวิวเด้อกลุ่มคนรักการปลูกอะ ลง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 ไป มันก็จะเพี้ยนๆหน่อยช่วงเนี้ยมันมีการแก้ไขอัลกอริทึม เอ่อสังเกตดีๆเวลาเราลง short video อ่ะ มันจะประมวลผล คือมันมันมีการแก้ไขปรับปรุงของเอ่อแพลตฟอร์มไงมันก็มีผลต่อช่องเรา อย่างหลายๆคนก็อาจจะสังเกตทำไม short video ที่ลงไปเนี่ย มันประมวลผลข้ามวันข้ามคืนเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่งั้นน่ะ ใช่ป่ะ แล้วก็ให้สังเกตดีๆว่า เราอัดคลิปสั้นไปประมาณสิบ สิบวินาทีฟังดีๆนะสิบวินาทีแต่พอจะขึ้นอัปโหลดมันกลายเป็นสามสิบแปดวินาทีแล้วก็เอ่อกระตุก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 มันจะเกิดอาการกระตุกกระตุกกระตุกแล้วพออัปโหลดมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะประมวลผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่งั้นอ่ะ ฟังฟังเราให้ดีๆนะ ทุกครั้งที่มีการ ปรับปรุงแก้ไขอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มมันจะมีผลต่อช่องพวกเรา เข้าใจใช่ไหม ใครจะฟังจบไม่จบเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะเราก็จะอัดคลิปของเราบ่นแพร่มของเราไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน <coughs> ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปละเด้อ นี่งาน งานเยอะแยะแต่แป๊บลม แค่นี้นะ